ใน javascript มันก็จะมีการทำงานของโค้ดรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะสั่งให้ทำงานอะไรบางอย่าง โดยการทำงานนั้นน่ะไม่รู้เวลาเสร็จที่แน่นอน อย่างเช่น เขียนโค้ดสร้าง request ขึ้นมา เพื่อไปขอข้อมูลที่ API Service ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ทีนี้ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะประมวลผลเพื่อสร้างผลลัพธ์ตอบกลับมาเป็น response โดยใช้เวลาประมาณหนึ่ง หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันกำลังทำงานหนักกับงานอื่นอยู่นะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ response ที่ตอบกลับมายังฝั่ง javascript ที่เป็น client เนี่ยก็จะได้ข้อมูลในเวลาที่ไม่แน่นอนนะครับ บางทีก็ช้าบ้าง บางทีก็เร็วบ้าง แล้วแต่ปัจจัยอะไรต่างๆ แต่ถ้าได้ผลลัพธ์เป็น response กลับมาแล้ว เราก็อยากให้ทำงานอะไรบางอย่างต่อ เราอาจจะเรียกการทำงานที่ทำต่อนั้นน่ะ เรียกว่าเป็น callback หรือเรียกว่าเป็น observer ทีนี้ใน javascript นะครับ เราสามารถจัดการกระบวนการการทำงานที่ใช้เวลาไม่แน่นอนเหล่านี้และถ้าทำเสร็จเนี่ยให้มาทำ callback หรือ observer ต่อเนี่ยด้วย object ที่ชื่อว่า promise และอีกตัวหนึ่งก็คือ object ที่ชื่อว่า observable จาก library ที่ชื่อว่า RxJS ทั้งสองตัวเนี้ยก็จะมีหลักการทำงานที่เหมือนกันก็คือ สั่งให้ไปทำงานอะไรบางอย่าง แล้วถ้าเสร็จเมื่อไหร่ ถ้าเป็นฝั่ง promise ก็จะให้มาทำ callback หรือถ้าเป็นฝั่ง observable ก็ให้มาทำที่ observer โอเค ใน playlist นี้เราจะมารู้จักการทำงานของ promise และการทำงานของ observable โดยจะรวมคลิปของ promise และคลิป observable เข้ามาอยู่ด้วยกันใน playlist แล้วเราจะมาดูข้อดีข้อเสียของทั้งสองตัวนี้แหละ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันครับ